โอเค ก็สวัสดีกันใหม่อีกรอบ คือตอนแรกผมอัดไปแล้วเว้ย แล้วก็ ผมไม่ได้เปิดไมค์ตอนอัดเว้ย ก็คือมันไม่มีเสียงผม อันนี้ผมมาเปิดใหม่ละ โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม Dawn of Destiny นะ ซึ่งเป็นเกมแนวสร้างเมือง เนี่ย สร้างเมืองเงี้ย แล้วก็มาในธีมสามก๊ก แต่มันต่างกับสามก๊กอื่นตรงที่ตัวละครนี้จะมีแต่ผู้หญิงนะ ซึ่งตอนที่ผมเล่นผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีแต่ผู้หญิง นี่เป็นตัวแรกที่เราได้ไม่มีอะไร วันนี้ตัวที่ผมจะมาตามหาก็คือเล่าปี่ เพราะว่าน่ารักแล้วก็สีเขียว
君の虜になってしまえばきっと。
นี่คือเหตุผลหลัก ส่วนเหตุผลรองก็คือน่าจะเก่งน่าดูนะ เพราะว่ามันมีบัฟเพิ่มจำนวนกองทหารอะไรเงี้ย ส่วนโจโฉก็เหมือนกันเลย โจโฉก็เก่งแล้วก็มีบัฟ ส่วนตัวละครสุดเทพของแทบจะทุกสามก๊กอย่างลิโป้ก็มีนะ นี่ลิโป้ก็เก่งนะ แบบว่าหลากหลายยืดหยุ่นไปได้เยอะสำหรับผมนะ อันนี้ อัน อันนี้ก็น่ารักนะ แต่ผมอ่าน skill แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่ง หรือถ้ามันเก่งก็แปลว่าผมอ่านไม่รู้เรื่องแค่นั้นแหละ โอเค เอ่อ ผมว่าเรามาเริ่มกันที่การสุ่มเลยดีกว่า วันนี้ผมเตรียมป้ายมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าป้าย ซึ่งฟังมันอาจจะน้อยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า ก็ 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 ก็ดูน้อยนะ แต่ว่าแต่ละป้ายมันก็ราคาแบบแพงใช้ได้อยู่นะ เนี่ย การเปิดทั้งหมดคือเปิดแบบมีกี่ใบคือเปิดหมดเลยนะ คือไม่สนไม่มีเปิดสิบครั้งอะไรนะ เพราะงั้นผมจะมาเริ่มกันที่ทีละครั้งแล้วกัน ก็ขอเลย เล่าปีกับโจโฉมาก่อนเลยสองตัวนี้ แค่นี้ จะให้ลิโป้มาก็ดีนะ เกมนี้ยังไม่มีขงเบ้งนะ ไปที่ตัวแรกเลย มาแล้ว เอ้ย ผมลืมเปิดเสียงเกม ฮัลโหล อะไรเนี่ย <laughs> เล่นมาขนาดนี้ โอเค ครั้งแรกเกลือนะ ได้เศษวิญญาณของอุยกายมา มา โอ้ย เดี๋ยว กดแล้วไปงี้หรอ เอ้า แล้วเมื่อกี้ผมกดอะไรทำไม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอาใหม่ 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 เฮ้ย มาปะเนี่ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อุ้ยได้ดาวทอง เอาไว้อัพดาวตัวอื่นก็ถือว่าดีอยู่นะ โอเค ไปกันต่อ อย่าไปหยุด อย่าไปยอง โอ้โห โอ้โห ไม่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 เอางี้ ไม่เอางี้ ขอร้อง เฮ้ย มาปะเนี่ย เอฟเฟกต์อย่างนี้ มาหรือเปล่า ดอกบัว เฮ้ย เป็น epic เตียวเปา เตียวเปาคือคือใครอ่ะ <laughs> ผมรู้สามก๊กมานะ แต่ว่าผมไม่รู้จักนะตัวนี้ แต่เป็นเตียวหุยนะ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ อันนี้น่าจะเกลืออุ้ย มาอีก มาทำระดับอะไรดีบอง เอ้า ดีบองนี่มันเก่งอยู่ไหมเหรอ คนที่ชนะกวนอูได้นะ เรียบร้อยข้อมูลผิด <laughs> เอ้ย มา นี่มา นี่มาหรือเปล่า อุ้ย โหลดนานอย่างนี้ epic ปะเนี่ย แต่ผมจะได้ legendary เฮ้ย อ๋อ epic epic ไม่มี เจอ เจอเป่ย เจอเป่ย <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรนะ เฮ้ย epic ออก เยอะอยู่นะ แต่เราอยากได้ legendary ไง ขอแล้ว ขอแล้วปีมาก่อนเพื่อน อ๋อ ผมเราเปิดนี้ขัดดวงไว้ก่อน โอ้ โอ้ เมื่อกี้เอา เมื่อกี้เปิดเกลือไปละ โอ้โห มากันติดต่อกันเลยทีเดียว ไม่ต้องพัก ไม่ต้องผ่อน อืม ผมว่าเราเดินทางมากันเร็วนะ นี่เหลือ นี่เหลือสิบสามป้ายนะ ยังอีกนะ ยังไม่มาอีกนะ มาเถอะนะ นี่ไม่ใช่พอเปิดไปแล้ววันต่อมาแบบมีตู้แบบตู้เลดมานี่ สวยจัด ตู้เลดของเบ้งเนี่ย เกลือ เกลือ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ดี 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 เฮ้ย จะไม่มาจริงหรอ สักตัว <laughs> โจโฉมาแล้ว <laughs> มาเป็นเศษเลย ใครไปหั่นเนี่ย เฮ้ย มันเหลือสิบใบแล้ว ใจเย็น ผมว่าผมขึ้นดาวไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอ้จูโร่งเนี่ย เก่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมขึ้นไปก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยมันเอาเศษตัวอื่นมากินได้ด้วยนะ โอเค ฝึกฝน โอเค เอ้ย มันกินไปดาวต่อไปได้ด้วยนะ แล้วนี่ก็เราก็จะได้เลเวล max ขึ้นมาเป็นยี่สิบ ลุยกันต่ออยู่ไหนวะเนี่ย อืม อืม หนึ่งในสิบนี่แหละ มันต้องมาแล้ว เฮ้ย โหลดนาน โหลดนานอย่างนี้ เออ โจหอง อือหือ มากันทั้งมหาสมุทรกันเลยทีเดียว ขอร้องแหละ มันต้องเปิดสิบครั้งการันตีอ่ะ อืม รีบองสองรอบนะ เฮ้ย มาสองตัว มาเป็นคู่เลย <laughs> มาเป็นแพ็คคู่เลย อืม เออ <laughs> จะพูดอะไรดีอ่ะ ผมว่ามันแปลกๆละ นี่ต้องมาแล้วหรือเปล่าอย่างนี้ มันแค่ epic ป่ะเอฟเฟกต์นี้ ตุ
No, God!
แล้วตัวซ้ำด้วยนะ โอเค ไปอัพเศษแล้วกัน อืม โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห โอ้โห จุดปวดรวดร้าว เมื่อกี้นี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดนี่หมดเลย ไอ้ป้ายธรรมดาแหละ วันนี้จะมาสุ่มกะมาสุ่มล้วนๆเลยนะ เอออันนี้เปิดได้แต่ทีละใบละ มันเปิดห้าครั้งรวดไม่ได้ดีกว่า มาเถอะนะ โอ้ย จริงจังปะเนี่ย จะไม่มาเหรอเพื่อน สี่ใบแล้วนะ เฮ้ย ผีเสื้อมาสิบแปดตัวเลยเมื่อกี้นะ อีพิก อีพิกมาเนี่ย อือหือ แล้วดูชื่อ รุด ตัด เอ้ยไม่ใช่ เออ รุดตัดกุดคือใครครับเนี่ย อันนี้คือใครอะ ไม่รู้จักเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้อีพิกอีกไปแล้วแหละ โอ้ไม่ โอ้โห น่าจะ เค็ม เดี๋ยว แม่ทัพดับแลมีตัวเดียวปะเนี่ย ไอมีสองตัวปะเนี่ย เฮ้ย แล้วสองใบแล้ว ยังไม่มาจริงหรอ เดี๋ยวจะเชื่อ จริงปะเนี่ย อือหือครั้งสุดท้ายแล้ว อ่า ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วของป้ายเนี่ย มาเถอะนะ โอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ อืม แล้วดูมันใบละพันสองอะนะ โอ้โห ราคาแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนี่ผมสุ่มได้อีกสองใบอย่างนั้นนะ ว่าเอาหยกไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่ามั้งเรา คือมันมันมัน อืม มันมันมันแพงจัดนะ ดูราคานะพันสองอะ พันสองนี่มันเท่ากับ สุ่มครั้งหนึ่งนี่ประมาณ เกือบสองร้อยป่ะหรือสองร้อยเลยป่ะ เออประมาณประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบอะเออสุ่มครั้งหนึ่งอะ เดี๋ยวจะเชื่อยังแพงเลย โอ้ my god เฮ้ยผมผมแถมแล้วกันนะผมแถมผมแถมไปครั้งหนึ่งนะผมแถมครั้งหนึ่ง เออ <laughs> แถมนะแถมนะนี่แถมนะถ้าไม่มานี่คือจบจบคลิปหมดแค่นี้นะ โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ไปด้วยนะอันนี้คือไปแล้วนะ มา